หมั่นเขียนบันทึกเติมสุข การจดบันทึกจะช่วยให้ได้ใคร่ครวญ เรียนรู้และเยียวยาตัวเอง เพราะการจดบันทึกสามารถช่วยให้คุณมีความรู้สึกตัวมากขึ้น มีสมาธิมากขึ้น ช่วยให้มองเข้าไปข้างในใจ เพิ่มความคิดเชิงบวก ลดความคิดเชิงลบ ช่วยให้ไตร่ตรองได้มากขึ้น ลองทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ เลือกวิธีจดบันทึก เลือกวิธีใดก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจที่สุด เช่น เขียนด้วยลายมือในสมุดบันทึก พิมพ์ในคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ หรือบันทึกในแอปพลิเคชัน ทำตัวสบายๆ หาจุดเริ่มต้นที่สะดวกสบายและผ่อนคลาย อาจจะนอนบนเตียง หรือนั่งที่โต๊ะทำงาน สิ่งสำคัญคือเป็นที่ที่สบายใจ และอยู่ห่างจากสิ่งรบกวน เลือกหัวข้อ ตัดสินใจเรื่องที่จะเขียนวันนี้ คุณสามารถคิดหัวข้อเองอย่างอิสระ หรือใช้หัวข้อบันทึกสติ หรือ Journal Prompts ที่หาได้ทั่วไปในอินเทอร์เน็ต ตั้งเวลา จะช่วยให้คุณลงมือทำ และป้องกันไม่ให้ใช้เวลามากเกินไป ให้การจดบันทึกเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวัน บางคนชอบจดบันทึกตอนเช้า บางคนชอบจดบันทึกตอนก่อนนอน คุณสามารถเลือกได้ตามใจชอบ อย่าแก้ไข จุดประสงค์ของการบันทึกแบบนี้ คือการใคร่ครวญอารมณ์ความรู้สึกในขณะนั้น เขียนสิ่งที่คุณคิดและรู้สึกโดยไม่ต้องแก้ไขใดๆ ไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องการสะกดคำ หรือเครื่องหมายวรรคตอน เพราะคุณคือผู้อ่านเพียงคนเดียวเท่านั้น มุ่งเน้นไปที่ความรู้สึก การสำรวจความรู้สึกเกี่ยวกับหัวข้อที่เรากำหนด เป็นวิธีที่ดีในการจดจ่อกับภายใน และคิดให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เขียนสิ่งแรกที่อยู่ในใจ การเขียนแบบปลายเปิด เปิดโอกาสให้คิดให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในขณะที่คุณอ่านหัวข้อรายวัน ให้เขียนสิ่งแรกที่นึกถึง เมื่ออ่านจบประโยค หลังจากสำรวจคำตอบเบื้องต้นของคุณแล้ว คุณสามารถคิดให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เกี่ยวกับความรู้สึกที่เกิดขึ้น ปล่อยใจเป็นอิสระ ลองสำรวจความคิดและความรู้สึกต่อหัวข้อเรื่องอย่างเต็มที่ ให้จดความคิดที่อยู่ในใจ รายการบันทึกกระแสความคิด สามารถช่วยให้คุณค้นพบความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ได้ ตัวอย่างหัวข้อบันทึกประจำวัน คุณยังสามารถหาหัวข้อบันทึกได้จากเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชันฝึกความรู้สึกตัว โดยใช้คำว่า Journal Prompts วันนี้ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับ ฉันภูมิใจในตัวเองมากที่สุดสำหรับ ฉันให้อภัยตัวเองสำหรับ ฉันรักตัวเองเพราะ และลองเขียนอย่างสบายๆไปเรื่อยๆ